สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฮัลโหล เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เนี้ย กลับบ้านมาหาแม่หน่อยนะ แม่มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ ค่ะแม่ มีธุระสำคัญอะไรหรือเปล่าคะ ก็ไม่เชิงธุระสำคัญหรอกจ้ะลูก แม่มีบางคนอยากแนะนำให้หนูรู้จักอ่ะ ค่ะแม่ แล้วสาวน้อยตาโตผมยาว ผิวขาวอมชมพู น้องมิกิ ก็รีบเดินเข้าห้องเรียน เพื่อเรียนในวิชาต่อไป สาวน้อยวัย19เรียนคณะบริหารธุรกิจ ปีหนึ่ง อยู่ที่มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพ เธออาศัยอยู่ในหอพักกับเพื่อนๆ ตั้งแต่เธอมาเรียนที่กรุงเทพ เธอก็จะกลับบ้านที่ต่างจังหวัด แค่เดือนละครั้งสองครั้งแค่นั้น เธออดแปลกใจไม่ได้ ที่แม่ของเธอจะแนะนำใครให้เธอรู้จัก แล้วสาวน้อยตาคมผมยาว ก็นั่งเรียนด้วยความตั้งใจ พอถึงวันเสาร์ เธอก็รีบขับรถเก๋งคันสวย กลับไปต่างจังหวัด เธอขับรถไปเรื่อยๆ กับน้องมุก ซึ่งเป็นแฟนสาวของเธอ น้องมิกกี้ เธอชอบผู้หญิงด้วยกัน น้องมุกอยู่ม.6 หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก ผิวเธอขาว แถมหน้าของเธอยังหวานยังกับตุ๊กตาอีกด้วย พอเธอมาถึงบ้านของเธอ ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว แล้วเธอกับน้องมิกกี้ก็ลงมาจากรถ แล้วแม่ของเธอก็ออกมาต้อนรับ อ้าวมิกกี้ พาแฟนมาด้วยเหรอ ค่ะแม่ น้องมุกมันอยากตามมาด้วยอะค่ะ แล้วแม่ก็หันไปทางน้องมุก ไม่ได้เจอกันไม่นานเท่าไหร่ สวยขึ้นเป็นกองเลยนะเราอะขอบคุณค่ะแม่ แม่ก็ดูสวยขึ้นนะคะเนี่ย และดูมีชีวิตชีวา แล้วหนูก็พูดว่า เข้าบ้านกันดีกว่า แล้วเราสามคนก็เดินกันเข้าไปในบ้าน แล้วหนูก็ไปเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่ในบ้านของหนู แม่ก็หันมาทางหนู แล้วก็บอก นี่มิกกี้ แม่อยากแนะนำให้รู้จักกับโบอ่ะ แล้วผู้ชายที่ชื่อโบ ก็หันหน้ามาทางหนู แล้วก็ส่งยิ้มให้หนู จะเป็นอะไรไหมมิกกี้ ถ้าแม่อยากจะแต่งงานใหม่อีกรอบกับโบอ่ะ ตอนนี้หนูก็โตแล้วดูแลตัวเองได้แล้ว แม่คบกับโบมาได้ 3-4 ปีแล้วแหละ แต่ยังไม่อยากบอกมิกกี้อ่ะ ตอนนี้แม่เห็นหนูโตแล้ว แม่เลยคิดว่าแม่ควรจะบอกมิกกี้ มิกกี้เข้าใจแม่นะ หนูก็ส่งยิ้มให้แม่ ค่ะแม่ หนูเข้าใจแม่ค่ะ ถ้าแม่ทำอะไรแล้วมีความสุข หนูก็ยินดีค่ะ หนูกับแม่ เราอยู่กันมา แค่สองคนตั้งแต่หนูยังเด็กๆ เพราะพ่อของหนูเสียชีวิตไปตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยค่ะ แม่เลี้ยงดูหนูมาคนเดียวตลอด แม่ทำหน้าที่ของแม่ยังไม่เคยขาดตกบกพร่อง ตอนนี้หนูก็อยากให้แม่ของหนู มีความสุขมั่งค่ะ หลังจากนั้นพวกเราสี่คนก็ไปนั่งรับประทานอาหารเย็นกัน และหนูก็เริ่มคุยกับโบ้ แฟนของแม่ ที่จะมาเป็นพ่อเลี้ยงของหนู โบอายุประมาณ 25 อายุห่างจากหนูไม่เท่าไหร่ ถึงแม้อายุของแม่ของหนู ใกล้จะเลข 40 แล้ว แต่แม่ของหนูก็ยังสวยอยู่ จนทำให้โบมาหลงรักแม่ของหนูได้ โบเป็นผู้ชาย ตัวใหญ่ผิวขาว แถมหน้าหล่ออีกด้วยนะคะ ขนาดยายมุกแฟนของหนู ยังมากระซิบที่ข้างหูของหนูเบาๆ ว่าโบหล่อน่ารัก นี่ถ้ามุกไม่ชอบผู้หญิงนะ มุกจะแย่งแฟนแม่ของหนูให้ดู หนูก็เลยหันไปตียายมุกเบาๆ แล้วพอพวกเรากินข้าวเสร็จ หนูก็ยายมุก ก็ขอตัวเข้าห้องนอนค่ะ พอหนูเข้าห้องนอนได้ หนูก็สำเร็จโทษยายมุกทันทีเลย โดยการ ดึงมุกเข้ามากอด นี่น้องมุก เมื่อกี้จะแย่งแฟนของแม่พี่เหรอ เปล่าซะหน่อยนะ พี่มิกกี้ มุกแค่บอกว่า ถ้ามุกชอบผู้ชาย มุกอาจจะแย่งแฟนของแม่พี่ก็ได้ ไม่ต้องมาพูดเลย มานี่ น้องมุกมาให้พี่ลงโทษซะดีๆ แล้วก็หอมแก้มน้องมุก แล้วหนูก็อดใจไม่ไหว ต้องขอบีบน้องมุกซะหน่อยละ พี่เห็นแล้วอ่ะ มันน่าบีบจังเลยอ่ะ พี่ทนไม่ไหวพี่ขอบีบหน่อยนะ ไม่เอานะคะพี่อย่าบีบนะ แล้วหนูก็ไม่ฟัง เอื้อมมือไปบีบสิวให้กับน้องมุกคนสวยแฟนของหนู จนเธอร้องลั่นห้องเลยค่ะ พี่อ่ะบีบสิวแรงจังเลย มุกเจ็บไปหมดแล้วนะเนี่ย หลังจากที่หนูบีบสิวให้มุกเสร็จแล้ว น้องมุก เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของหนู หนูรู้สึกว่าตัวของน้องมุก ร้อนเผาเลยค่ะ อาการแบบนี้หนูดูออกค่ะ เพราะว่าหนูกับมุกเป็นแฟนกันมาตั้ง 2-3 ปีแล้ว ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ วงแขนกล้ามเป็นมัดๆ น่าจะกัดแขนเล่นเบาๆจังเลย แล้วหลังจากนั้นผ่านไปไม่นาน แม่ของหนู ก็ได้แต่งงานกับโบ สถาปนิกหนุ่มสุดหล่อ ทำเอาสาวๆในหมู่บ้านหลายคนอกหักกันเป็นแถว หนูกับยายมุกแฟนของหนูก็มาร่วมงานแต่งของแม่หนูด้วยค่ะ แล้วแม่ของหนูกับโบ ก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่แล้วเหตุการณ์ร้ายๆมันก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อโบ โทรศัพท์มาหาหนู และให้หนูรีบกลับบ้านด่วน เพราะแม่ของหนู เกิดล้มป่วยขึ้นมากระทันหัน หนูรีบขับรถออกจากกรุงเทพกลางดึก แล้วก็กลับมาที่โรงพยาบาล ที่โบพาแม่ของหนูไปรักษาตัวอยู่ พอหนูไปถึงโรงพยาบาล หนูก็รีบเข้าไปเฝ้าแม่ของหนูทันที และหนู ก็ได้รู้ว่าแม่ของหนู ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย จะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่ถึงเดือน หนูก็เสียใจมาก แต่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่เฝ้าดูแลแม่ จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตของแม่ของหนู ก่อนที่แม่ของหนูจะจากไป แม่ก็ได้สั่งเสียหนูเอาไว้ว่า ตั้งใจเรียนนะลูก แม่ไม่อยู่แล้ว ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วแม่ก็หันไปบอกกับโบ โบ ฉันฝากดูแล ลูกสาวฉันด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมจะดูแลมิกกี้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นแม่ของหนูก็จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความโศกเศร้า หลังจากที่แม่ของหนูจากไปแล้ว หนูก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำอะไร วันๆเอาแต่นั่งเศร้า เรียนหนังสือก็เรียนไม่ค่อยจะรู้เรื่อง จนโบ้ที่ย้ายเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ได้เข้ามาปลอบหนูบ่อยๆ แล้วก็ชวนหนูไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มั่ง ทำให้หนูรู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อย ตอนแรกหนูนึกว่าพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง จะเข้ากันไม่ได้ แต่ที่ไหนได้ หนูว่าโบ้ก็เป็นพ่อเลี้ยง ที่นิสัยดีคนหนึ่ง ตั้งแต่ที่แม่หนูจากไป โบ้ก็คอยดูแลหนูเป็นอย่างดี เรื่องที่หนูเสียใจ จากการจากไปของแม่ของหนู ยังไม่ทันจางหาย ก็มีเรื่องให้หนูต้องมาเสียใจซ้ำสองอีกรอบ เมื่อน้องมุกแฟนของหนูดันทิ้งหนูไปทำให้หนูรู้สึกเศร้ามาก รู้สึกเฟลแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะ ที่มีพ่อเลี้ยงคอยช่วยปลอบใจ หนูไม่คิดเลยว่า น้องมุกจะทำแบบนี้กับหนูได้ ได้ข่าวว่าน้องมุก ไปคบกับทอมท่าเตียนที่สัตหีบ ตอนนี้หนูรู้สึกอยากดื่มขึ้นมา แต่ไม่มีเพื่อนดื่ม หนูก็เลยไปหาพ่อเลี้ยงที่บ้าน แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มไปด้วย พอพ่อเลี้ยงของหนูเห็นหนูมาหา ก็รีบมาเปิดประตูบ้าน แล้วพ่อเลี้ยงโบ้กับหนู ก็นั่งดื่มด้วยกัน พอหนูเริ่มเมาได้ที่ หนูก็ร้องไห้ แล้วก็เล่าเรื่องแฟนของหนู ให้พ่อเลี้ยงฟัง พ่อเลี้ยงเห็นหนูร้องไห้ ก็เลยเข้ามากอดหนู แล้วก็ลูบหัวหนู เพื่อปลอบหนู แล้วอยู่ๆ หนูก็อยากให้พ่อเลี้ยงของหนู แก้ ปัญหาให้กับหนู พอพ่อเลี้ยงของหนูรู้ว่าหนูอยากให้หนูแก้ปัญหาให้แค่นั้นแหละค่ะ พ่อเลี้ยงโบ้ตัวดีของหนู ก็รีบแก้ ปัญหาให้กับหนูอย่างรวดเร็ว สงสัยพอพ่อเลี้ยงโบ้จะมีประสบการณ์ เกี่ยวกับวัยรุ่นมากนะคะ เลยแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แค่แป๊บเดียว พ่อเลี้ยงโบ้ ก็แก้ปัญหาจนหมด ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ แถมยังแก้ปัญหาได้ตรงจุดอีกด้วยนะคะ จนหนูรู้สึกดีขึ้น หลังจากที่พ่อเลี้ยงโบ้แก้ปัญหาให้หนูได้ตรงจุดทำให้หนูรู้สึกดีขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด จนหนูเริ่มติดอกติดใจ หลังจากวันนั้นถ้าหนูมีปัญหาอะไร หนูก็จะมาให้พ่อเลี้ยงโบ้ แก้ ปัญหาให้กับหนู นอกจากพ่อเลี้ยงโบ้จะแก้ปัญหาได้เก่งแล้ว ยังเอาใจเก่งอีกด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน หนูก็เริ่มชอบพ่อเลี้ยงของตัวเองขึ้นมา แต่หนูก็รู้สึกผิดลึกๆอยู่ในใจจนหนูต้องตัดใจจากพ่อเลี้ยงของตัวเอง และหนูก็ได้ไปคบกับเพื่อนสนิทของหนู ที่เรียนคณะเดียวกันกับหนู ตอนนี้หนูกลับมาคบผู้ชายแล้วค่ะ ถึงเพื่อนสนิทของหนูจะแก้ปัญหาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็เอาใจเก่งสู้พ่อเลี้ยงไม่ได้ แต่หนูก็รักแฟนของหนูนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีครับ